สวัสดีครับ วัฒนยูประดับพิทยากุล แม็กครับ สาขาวิชาวิทยุโทรทัศน์ CA1 ครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ทิชากรชัยวงศ์ รุ่งค่ะ สาขาวิชาภาพยนตร์และสื่อสารการแสดง CA1 ค่ะ เป็นกำลังใจให้รุ่ง CA1 ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับธีรพัฒน์ พานิยสาพงศ์ไอซ์ครับ สาขาวิชาโฆษณาและการสื่อสารการตลาด CA2 ครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะนภิชยาวันคามนีน่าค่ะ สาขาวิชาการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารองค์กร CA2 ค่ะ ค่ะ ช่วยเชียร์และช่วยเป็นกำลังใจให้นีน่าด้วยนะคะ CA2 ค่ะ
สวัสดีครับ ศิวกรครุพานิชโบ๊ทครับ สาขาวิชาการแพร่ภาพและเสียงผ่านสื่อใหม่ CA3 ครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้โบ๊ทด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะหทัยพันธ์ ชัยพรประเสริฐ สนุกค่ะ สาขาวิชาการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารองค์กร CA3 ค่ะ ฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้สนุก CA3 ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สุภชัย สง่าพันชัย เลี้ยงครับ สาขาวิชาวิทยุโทรทัศน์ CA4 ครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆ คอยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ CA4 ครับ
สวัสดีค่ะ วราพรสอนรัตน์เมอรี่ค่ะ สาขาวิชาวิทยุโทรทัศน์ CA4 ค่ะ ค่ะ ก็ช่วยลุ้นช่วยเชียร์เมอรี่ CA4 ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ กิติพลลื่นเทียน มอสครับ สาขาวิชาวารสารสนเทศ CA5 ครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ CA5 ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ นงนภัส นคเรศมหากุล ดิวค่ะ สาขาวิชาการประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กร CA5 ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ดิว CA5 ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ